ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาช่วยชีวิต brainrot จากลาวาในเกมเปิดใหม่อย่าง Survival Lava from Brainrot นั่นเองนะครับ และในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพยายามหาตัวอีเวนท์ที่เป็นระดับ Celestial ให้ได้นะครับ ผมเนี่ยจะทำได้ไหมก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย เย้ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVIP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน Survive LAVA from Brainrots นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเกมใหม่นะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยเพิ่งเห็นเกมนี้ประมาณเมื่อวานนี้เองนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมเห็นเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาลองเล่นดูนะครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นยังไง มันเป็นยังไงแล้วมันสนุกไหม ผลปรากฏว่าติดงอมแงมเลยนะทุกคนก็เล่นตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยันตอนเช้าเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะอัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากลองเล่นดูก่อนนะครับ เพราะว่าอยากรู้ว่ามันสนุกไหมแล้วก็อัดคลิปไปเนี่ยมันจะสนุกหรือเปล่า ผลปรากฏว่านี่นะครับทุกคนก็ตามที่เห็นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคือฐานของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีแต่ตัว secret ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็ติดสถานะต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมมีอีเวนต์ด้วยนะครับ เป็นสถานะพระจันทร์แบบนี้เลยนะครับ จะมาทุกๆ 1 ชั่วโมงนะ โดยตัวเกมนี้เนี่ยก็จะเล่นคล้ายๆกับเจ้า map สึนามิเลยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยออกไปไกลๆนะครับ แล้วก็ไปหยิบตัว brainrot ที่ดีๆ แล้วก็กลับมานั่นเองนะ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่จากสึนามิเนี่ยเป็นลาวาแทนนะครับ ยิ่งออกไปไกลเนี่ยก็จะยิ่งได้ตัวที่ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น upgrade shop นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อัปเกรดไปเยอะอยู่พอสมควรแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้จะมีกิจกรรม Celestial Spawn นะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยก็คือจะเอาเจ้าช้าง Celestial ตัวนี้นะครับ แต่ว่าการที่เราจะหยิบ Celestial ได้เนี่ยเราจะต้อง rebirth ทั้งหมด 9 ครั้งก่อนนะ ไม่ 9 หรือ 8 ผมจำไม่ได้นะ ทุกคนน่าจะประมาณ 8 ถึง 9 นี่แหละนะ เพราะว่าตอนที่ผมไปเนี่ยผมเคยไปถึงครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเนี่ยบอกว่าให้ผม rebirth อีกประมาณ 2 ครั้งนะ ถึงจะเก็บเจ้า brainrot ที่เป็น Celestial ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บมาได้ประมาณนี้เลยนะครับ มีอยู่ประมาณนี้เลยนะ ก็ขาดเจ้าพวกตัว Celestial นะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะต้อง rebirth ก่อนนะ แล้วก็มี Godly เนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ แต่เจ้า Celestial เนี่ยเคยเห็นบ่อยแล้วนะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ Moon Start นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมาทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยไร้แรงโน้มถ่วงและตัวเราเนี่ยจะกระโดดได้แบบสูงแบบสูงมากๆเลยนะเอาโอเค เป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยจะเล่นจนกว่าจะ rebirth แล้วก็ได้ในส่วนของเจ้าช้างที่เป็น Celestial นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมพร้อมจะ rebirth แล้วนะครับ ขาดอยู่อีกแค่นิดเดียวนะ ตอนนี้เจ้าตัวนี้ผมมีเรียบร้อยแล้วก็ขาดอยู่ speed อีกนิดหน่อยนะครับ คือจะต้องอัพนะ เดี๋ยวผมขออัพ speed เล็กน้อย ที่ทุกคนเห็นผมวิ่งช้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีโหมดที่เป็น slow mode on นะครับกับ slow mode off ถ้าเราปรับเป็น off เนี่ยเราจะวิ่งเร็วแบบเร็วปรูดตามที่เราเคยซื้อไว้เลยนะครับ ตามที่เราอัปเกรดไว้นะ แต่ทีเนี้ย เวลาวิ่งเร็วเกินไปเนี่ยพอเราจะรับของหรือว่าพอเราจะเก็บตังอะไรทำนองเนี้ยมันจะชอบแบบปรุงอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะทุกคนดูนะแบบฟิวอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันเก็บยากมากเลยนะครับผมก็เลยเปิดไว้นะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เก็บง่ายขึ้นนะครับมาเดี๋ยวเราไป rebirth ครั้งที่เท่าไหร่นะครั้งที่ 8 ของผมกันเลยนะครับไปเริ่ม rebirth เลยนะครับใช้ 3.5 QD นะครับก็กดไปเลยตอนนี้เนี่ยก็ความเร็วเป็น 186 แล้วนะแล้วก็ rebirth เนี่ยก็คือความเร็ว 186 พอดีส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมีเรียบร้อยนะครับ rebirth เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ multiplier เพิ่มขึ้นอีก 5 นะแล้วก็จะกระโดดสูงขึ้นอีก 3 นั่นเองนะครับโอเค rebirth กันเลยไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ทำการ rebirth แล้วจะ rebirth ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะต้องมี speed ที่ 201 นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาวิ่งช้าแล้ว slow mode ผมไม่ได้เปิดแล้วนะครับตอนนี้คือวิ่งช้าแบบเอื่อยเฉื่อยมากเลยนะอย่างแรกถ้าเรา rebirth มาแล้วเนี่ยก็ต้องอัพกันก่อนนะครับอัพจนกว่าตังจะหมดเลยนะตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ถึงตรงไหนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันต่อเนี่ยผมก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับดีๆนะครับบริการต่างๆใน map Roblox นะรับกด game pass สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ดีๆนะครับโอเคตังหมดและได้เพียงแค่ 176 speed นะครับซึ่งการจะ rebirth อีกรอบนึงเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด 201 speed นะครับเดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์อีกสักเล็กน้อยโอ้ดูความเร็วของผมครับทุกคนฟิวแวว แววแวนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราจะต้องไปหาพวก brainrot ที่เป็นติดสถานะ moon ก่อนนะครับเพราะว่า brainrot ที่ติดสถานะ moon เนี่ยคือราคาแพงมากนะครับดูดิ 6.7B ต่อวิเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมพยายามจะหาในส่วนของ brainrot ที่ติดสถานะ moon อย่างเดียวนะครับตอนนี้แล้วก็ต้องเป็น secret ขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าต่ำกว่า secret ตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเก็บแล้วนะเก็บมาเนี่ยก็เก็บมาวางแล้วก็ขายทิ้งวางแล้วก็ขายทิ้งประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยในฐานตอนนี้ผมจะคัดแค่ตัวที่ติดสถานะแล้วก็เป็น secret ขึ้นไปนั่นเองนะไปเดี๋ยวพาออกไปดูนะครับว่าการเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเหมือนกับตอนที่เราหนีในส่วนของสึนามินะครับอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีสึนามิมาข้างหน้านะครับแต่ว่ามันจะมีลาวาแบบนี้เห็นไหมทุกคนแล้วมันก็จะบอกว่าตรงไหนเนี่ยถึงจะพ้นลาวานะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าขีดนี้เนี่ยถึงจะพ้นลาวาตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Legendary Zone นะครับก็จะมีแต่พวก brainrot ที่เป็น Legendary นะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นนะทุกคนเห็นนู่นบ้างนู่นนะสุดยอดนู่นนะแบบมันคือตรงนั้นมันจะเป็น Godly นะครับไปลาวาหายแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mystic Zone นะครับตรงนี้แล้วก็เลยมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น Secret นะครับซึ่งตัวผมเนี่ยน่าจะเก็บได้แค่แถวแถว Secret ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ผม rebirth มาแล้วไม่แน่ใจว่าจะเก็บในส่วนของเจ้า Godly ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าช้าง Celestial เนี่ยก็จะมีเวลาบอกนะครับคือมันเนี่ยจะ spawn ทุกๆ5นาทีเลยนะครับถ้ามันติดสถานะด้วยเนี่ยมันแพงมากๆตอนนี้เนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณ 33 วินะครับแล้วก็ทุกๆ 5 นาทีเนี่ยมันจะเกิดเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแย่งกับคนอื่นนะครับก็ถือไม้ไว้รอเลยใครแย่งตัวนั้นของเราเราก็ตีได้เลยนะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ 19 วินะครับเจ้า Celestial ช้างเนี่ยจะเกิดแล้วนะคือผมไม่แน่ใจว่าผมเก็บได้หรือเปล่านะถ้าเก็บไม่ได้เนี่ยเราอาจจะต้องไป rebirth กันอีกสักครั้งนะครับเดี๋ยวผมตีเขาก่อน นี่นะครับผมก็ตีเขาล่วงไปนะครับถ้าตอนนั้นลาวามาพอดีเขาก็จะไปเลยนะครับนั่นลาวามาพอดีเลยนะครับทุกคนดูเขาจะทำยังไงเขาจะทำไงเขาโดดนะครับเขาพยายามโดดตึกดึงดึงดึงโอ้ยรอดทุกคนทางนั้นเราไปก่อกวนเขาดีกว่า นี่ไงตี โอ้ทำตัวที่ใส่ไปดีนี่ทุกคนมันมาแล้วนะ Celestial spawn เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือ Celestial เกิดแล้วนะ1ตัวก็คือเจ้าช้างนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปวายลาวาผมไม่แน่ใจว่าผมจะขึ้นไปหยิบได้หรือเปล่านะนู่นมันอยู่นู่นทุกคนเห็นปะนู่นมันอยู่นู่น อึบ อึบโอ้ยเหมือนผมจะโดดไม่ถึงนะครับเจ้าตัวนี้อาจจะต้อง rebirth อีกสักทีเดี๋ยวผมพยายามโดดเอาหน่อย โอเคไม่ถึงนะครับเหมือนจะไม่ถึงผมจะต้อง rebirth หรือไม่งั้นเนี่ยผมก็จะต้องรอ event moon นะครับซึ่งถ้ามี event moon แล้วมัน rebirth ไม่ถึงเนี่ยมันก็เก็บไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเก็บตัวอื่นแล้วก็ฟาร์มตังกันหน่อยนะครับจะได้ rebirth ได้นะตัวนี้เนี่ยติดบัตร moon นะครับตัวละ2.4 ล้านต่อวิเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาตัวนี้แหละแล้วก็ทำการกลับเลยนะครับเกมนี้เนี่ยยิ่งกระโดดสูงเนี่ยยิ่งดีนะครับแล้วก็ยิ่งวิ่งเร็วเนี่ยยิ่งดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะวิ่งเร็วหรือว่ากระโดดสูงได้เนี่ยเราจะต้อง rebirth บ่อยๆนะครับได้มาละตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ย12 ล้านเดี๋ยวผมจะเอาไปแทนตัวอื่นเดี๋ยวขอกดเป็น slow mode ตัวนี้หายไปตัวหนึ่งโอเคเพราะว่าผม rebirth ไปมันก็เลยหายนะครับทุกคนนี่แล้วมันก็ทำการอัพได้ด้วยนะครับทุกคนอัพให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะตอนนี้เนี่ยคือ218 ล้านนะครับผมไม่แน่ใจว่าเวลมันตันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมอัพไปจนถึง50แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ตันนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครรู้รบกวนบอกหน่อยนะครับเนี่ยเห็นปะเจ้าตัวนี้เนี่ย50แล้วก็ยังไม่ตันนะหรือว่าอาจจะตัน100ครับแต่ว่าขนาดตัวนี้ไม่ตันเนี่ยเพียงแค่50ก็ได้ไปแล้ว 840B เลยนะครับแค่วินาทีเดียวนะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเจ้าตัวที่ติดสถานะ moon ที่มีรูปพระจันทร์อยู่บนหัวอย่างเงี้ยหรือว่ามีพระจันทร์วนเวียนอยู่ตรงตัว brainrot อย่างเงี้ยคือมีราคาแพงมากๆเลยนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นสถานะสูงๆเนี่ยก็ยิ่งแพงนะครับและอีกอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยติดในส่วนของ diamond ด้วยนะครับก็คือได้3อันเลยได้ secret diamond แล้วก็ติดสถานะ moon นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปเก็บตัวอื่นๆแล้วก็มาแทนที่กันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของผมมันก็ยังไม่เต็มมากนะก็ยังขาดอยู่ประมาณ3ที่นะครับก็จะเต็มแล้วเพราะว่าตอนนี้ฐานของผมอัปเกรดไป17แล้วนะกำลังจะ20แล้วขาดอีกแค่3อันแล้วก็คิดว่า rebirth น่าจะได้อยู่นะตอนนี้ขาดอีกนิดเดียว 3.5 QD โอเคระหว่างนี้เนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ทำได้แค่เก็บ secret มาวางไว้พยายามหา secret ที่แพงที่สุดแล้วก็หาตังค์ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะไปอัปเกรดความเร็วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการ rebirth อีกสักครั้งหนึ่งนะผมจะได้กระโดดถึงในส่วนของเจ้าหินที่เป็นหิน Celestial นะครับ ทุกคนผมโดนด่าครับ <laughs> เกิดจากว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเขามาเก็บไอตัวที่เป็น secret นะครับแล้วผมเนี่ยก็เอาไม้เบสบอลตีเขาร่วงลาวาไปนะครับเขาก็ด่าผมมาว่านายไม่มีเพื่อนหรอ <laughs> นี่นะครับคนนี้นะครับเขาด่าผมเมื่อกี้นี้คือเขาเนี่ยกำลังเก็บ secret อยู่นะครับแล้วผมเนี่ยก็เอาไม้เบสบอลไปหวดเขาแล้วครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ตกไปพร้อมกับ secret เขาเลยนะครับแล้วเขาเนี่ยก็พิมพ์ด่าผมประมาณนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าอีเวนต์ Moon กำลังจะมาแล้วด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรารออีเวนต์ Moon มากันนะครับมาแล้วทุกคนนี่ครับอีเวนต์ Moon ที่ผมพูดถึงนะทุกคนนี่ก็จะ active เป็นเวลาทั้งหมด 15 นาทีนะครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะเก็บพวก brainrot ที่ติดสถานะ Moon ได้นะครับมันก็จะขึ้นบอกงานเนี้ยคือเป็น Legendary นะครับก็คือ Legendary ติดสถานะ Moon แต่ว่าเราเนี่ยไม่เอานะครับเราจะเอาที่เป็นสถานะ secret เราจะเอาที่เป็น secret ขึ้นไปเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยกระโดดสูงแบบสูงมากๆเลยนะครับนี่เห็นปะสูงแบบเป็น low gravity นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองเก็บดูนะครับว่าผมเนี่ยเก็บเจ้า Celestial ได้หรือยังนะครับระหว่างนี้เนี่ยก็รอแถวๆ secret นะครับรอให้ Moon เนี่ยมันมา active ตรง secret นั่นเองนะครับเราเนี่ยจะได้นี่นี่นี่มาแล้วตัวนี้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 นะครับแล้วก็ขออนุญาตเก็บไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็เหมือนจะมีคนกระโดดมาตรงเรานะครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยผมโดนตีโอ้แค้นนี้ต้องชำระนะครับทุกคนโอเคเขาเล่นตัวผมนะได้แค้นนี้ต้องชำระนะครับผมจะต้องชำระแค้นนี้ให้ได้ตอนนี้ในตัว secret อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับขออนุญาตชำระแค้นก่อนนะตอนนี้แล้วก็อีก2นาทีเนี่ยเจ้าตัว Celestial เนี่ยจะ spawn ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรอเจ้าตัว Celestial spawn ด้วยนะครับ นี่ไงแค้นนี้มันต้องชำระโดนซะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปรอแถวๆตัว Celestial เลยนะครับเพราะเวลามัน spawn ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เก็บเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมสามารถกระโดดถึงแล้วนะแต่อย่างที่บอกเลยว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าตัวผมเนี่ยจะเก็บ Celestial ได้หรือเปล่านะเพราะว่าการเก็บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะต้อง rebirth เท่าไหร่ถึงจะเก็บได้นะเหลือประมาณ17วิสุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ย Celestial ก็กำลังจะไอ้นี่แล้วนะอุ้ย overflow ตรงนี้โอเค overflow ดีนะผมดูทันทุกคนถ้าดูทันไม่ทันเมื่อกี้นี้เรียบร้อยเลยแฮ่ <laughs> เงี้ยว เรียบร้อย mythic โอ้มันเป็น mythic อะผมอยากได้ secret มากกว่าผมอยากได้ secret ที่ติด Moon มากกว่านะทุกคนผมไม่ได้อยากได้ mythic นะครับเอ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนมาแล้ว Celestial มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าผมเห็นคนกำลังจะมา ผมเห็นคนกำลังจะมาอย่าผมไม่แน่ใจว่าเก็บได้ไหมทุกคนผมต้องรีบเก็บไม่ได้อะผมต้อง rebirth อีกหนึ่งครั้งนะทุกคนโอ้โหเสียดายมากเลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมรอแถวๆ secret แล้วกันนะครับแถวๆนี้แหละอย่างที่บอกเลยน่าจะต้อง rebirth 9ขึ้นไปถึงจะเก็บได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้เขาเก็บไปก่อนนะครับทุกคนทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ rebirth เราก็เก็บ Celestial ไม่ได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ฐานเต็มเรียบร้อยนะครับถ้าไม่มีตัวไหนที่ติดสถานะ Moon เลยผมก็จะไม่เก็บไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ในฐานของผมเนี่ยก็พยายามจะคัดแต่ตัวที่ติด Moon เท่านั้นนะโอ้โหคือแบบ Moon ไม่ออกเลยทุกคนไปออกแถวแถวพวก rare common legendary อย่างเดียวเลยครับตอนนี้เนี่ยคือ secret ไม่ออกเลยนะสูงสุดที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยจะเป็น mythic นะครับที่เจ้า Moon ออกนะเนี่ยดูดิทุกคนมันไปออกที่ rare เห็นปะแต่มันไม่ยอมออก secret ให้ผมเลยนะทุกคนก็ทำได้แค่รอนะครับเมอมองฟ้าเลยตอนนี้หนึ่งนี่นะทุกคนตัวนี้เนี่ยติด secret แล้วก็ยังติด Moon ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ติดสถานะนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนต่อให้ไม่ติดสถานะเนี่ยขอแค่ติด secret ก็พอนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ติด secret ขอแค่ติด Moon ก็พอนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานะ Moon คือแพงมากๆนะครับยิ่งติดพวก diamond ด้วยเนี่ยก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็พอติด low gravity แบบนี้เนี่ยโอกาสที่ผมจะโดนตีก็มีน้อยมากเลยนะครับถ้าผมไม่ยืนอยู่เฉยๆนะมาแล้วตัวแรกของเราอย่าบอกนะว่าทั้งสถานะ Moon ที่มานี่ผมจะได้แค่ตัวเดียวอะผม sad มากเลยนะทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเอาไปขายหรือว่ารอดูอีกทีนึงนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเผื่อแบบว่าผม rebirth แล้วตัวมันหายไปนะครับโอเคลองดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสักประมาณ50พอนะครับเอาไว้ให้ได้เก็บสักเล็กๆน้อยๆก็ common นะครับรอบนี้ common ติด Moon นะแต่ผมก็ยังไม่เอานะครับอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ติดในส่วนของ secret จริงๆผมก็ยังไม่เก็บกลับบ้านนะ secret อยู่ตัวไหนแล้วติดอะไรอยู่ตรงไหนโอ้นู่นนู่นนู่นตัวท้ายตัวท้ายทุกคนตัวท้ายตัวท้ายอยู่ตรงนู้นอึบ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 แต่ว่าตัวนี้ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะครับเป็นแค่ secret แล้วก็ติด Moon เฉยๆนะแต่ไม่เป็นไรทุกคนขอแค่ติด Moon ก็พอใจแล้วตอนนี้ถ้าติด diamond ติดอะไรมาอีกเนี่ยถือว่าเป็นของแถมละกันนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนสถานะ Moon ก็ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนเหลือเพียงแค่30วิเท่านั้นนะครับสถานะเจ้า Moon เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออีกสักตัวหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมโดดข้ามไปเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยติด low gravity อยู่นะครับขออีกสักตัวหนึ่งที่เป็น secret แล้วติด Moon นะคือแค่นี้เนี่ยพอเลยนะครับมันจะช่วยชีวิตของผมได้เยอะมากๆเลยนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยมีตังได้ไวขึ้นนั่นเองนะโอเคน่าจะหมดแล้วนะทุกคนน่าจะไม่ทันนะเหลือ1วิสุดท้ายโอเคหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือไม่มี low gravity แล้วนะทุกคนผมเนี่ยก็ต้องใช้แรงของตัวเองที่อัปเกรดมานะครับตอนนี้เนี่ยหมดแล้วนะทุกอย่างคือเกลี้ยงโอ้ย lucky block อุ้ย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 โอเคผมได้ lucky block ด้วยนะทุกคนก็เก็บเลยแล้วก็กลับนะครับรีบกลับก่อนเดี๋ยวมันจะ เออ โง่ไม่ lucky block ผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ map ใหม่อย่าง Survive LAVA from Brainrot นะครับทุกคนก็ผมมองว่า map นี้เนี่ยสนุกมาก ๆ เลยนะครับ แล้วไหนใครมีตัวอะไรดีๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย